กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่ห้าครับ สวยสวยงามงามยามสายสายครับ สามร้อยบาทครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เลี่ยมเก่าครับ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สองครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่เลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่สามครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีโยครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ สวยครบสูตรเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นเหรียญพญาครุฑครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่หกครับ เป็นพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ ปางลีลาเอวองค์อ่อนช้อยอรชรอ่อนแอนเลยครับ แต่ก้าวอย่างมั่นคงมั่นใจครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นพระแม่นางกวักครับ ไม้งิ้วดำแกะครับ ดำดำมันมันเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาครับ พระแม่นางกวักครับ กวักเงินกวักทองครับ กวักสิ่งดีๆเข้าหาตัวเราครับ รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นนวลนวลเลยครับ มาพร้อมตลับครับ พร้อมบูชาครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสมเด็จหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับเปียกทองคำครับ ด้านหลังเป็น ภาษาจีนครับ ต่อโค้ดภาษาจีนครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จครับเนื้อโลหะครับ ด้านหลังเป็นพระคาถาชินบัญชรครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับมันมันเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญ เหรียญรัชกาลที่หกครับ เหรียญห่วงเชื่อมครับ เนื้อเงินหรือเปล่าครับ รายการที่สิบสองครับเป็นเหรียญเก่าครับ เนื้อโลหะครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆพุนๆเลยครับเป็นตามดเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ อกล่องหูบายสีครับ เนื้อเนียนเนียนนุ่มนุ่มมันมันเลยครับ รายการที่สิบห้าครับ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญกีฬาครับปีพศสองพันห้าร้อยแปดครับเหรียญเก่าครับห่วงเชื่อมครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แน่นๆมันๆเลยครับด้านหลังเป็นภาษาจีนครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อดินมันๆเลยครับรักเก่าๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สิบเก้าครับ เป็นหล่อโบราณปางนาคปกครับหลังลายผ้าครับ เนื้อปันหลอดครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อดินมันๆแก่งๆเลยครับ เลี่ยมเก่าครับเลี่ยมกรอบสีครับ กันน้ำเข้าครับ พระดีเมืองกำแพงเพชรครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ เนื้อโลหะครับ หรือจะเป็นเนื้อเงินครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จเก่าครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองเก่าครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นเหรียญเสมาครับหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสังกจายครับ เนื้อดินลงรักเก่าครับพิมพ์ปั้นลอยองค์ครับ น่าจะเป็นเนื้อผงครับ เนื้อผงคุกลักเก่าครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อแก่งแก่งมันมันเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นเหรียญหล่อโบราณพิมพ์หน้าเสือครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ หลวงพ่อน้อยธรรมศาลาครับ เมืองส้มโอหวานนครปฐมครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับสวยๆคมๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ แน่นๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าครับ สภาพใช้ครับ ผ่านศึกสงครามมาอย่างยาวนานครับ ผ่านประสบการณ์มาอย่างโชคโชนครับ ฟันแทงไม่เข้าครับ แต่อย่าเข้าไปหาครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับด้านหลังโรยแร่ครับ เนื้อว่านแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ แก่งๆแน่นๆเลยครับมาพร้อมตลับฝังเพชรฝังพลอยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ เนื้อมันๆเลยครับรักเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับ เป็นหนุมานหล่อโบราณครับเนื้อโลหะครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระสามครับพระกุครับเนื้อชินตะกัวครับ เก่าเก่ามันมันเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แน่นๆเก่าๆเลยครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ เนื้อจัดจ้านเลยครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างครับเหรียญที่ระลึกปลอดภัยครับ เหรียญเนื้ออัลปาก้าครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ประธานพรครับ เนื้อหนึกนุ่มครับนุ่มๆแน่นๆเลยครับ สวยๆคมๆมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ มาพร้อมตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อมันๆเลยครับมันๆแก่งๆเลยครับ พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับใส่ไข่สองฟองครับ สดสดร้อนร้อนเลยครับ รายการที่หนึ่งครับเป็นเหรียญรอห้าครับ ในการเสด็จพระราชดำเนินครับประเทศยุโรปครับ รัตนโกสินทร์ศกครับหนึ่งหนึ่งหกครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สองครับเป็นเหรียญหลวงปู่จันทาถาวโลครับ เหรียญเนื้อทองคำหรือเปล่าครับหลังหลวงปู่ขาวครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ รายการที่สามครับ เป็นสิงห์ครับงาแกะครับเก่าครับ เลี่ยมกรอบเงินครับ สิงห์เจ้าป่ามหาอำนาจครับ รายการที่สี่ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับวัดช้างให้ครับ ด้านหลังเป็นสถูปเจดีย์ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ห้าครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับเนื้ออันปาก้าครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่หกครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับวัดช้างให้ครับ สวยๆคมๆเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆยามสายๆครับ ถูกใจได้เลยครับ ราคาจับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ ขอบคุณครับ